กันนะคะ
สำหรับลูกค้านะคะที่มีความสนใจในอาหารเสริมลดน้ำหนักหรือว่าผิวขาวนะคะ
ตอนนี้แอฟริกันเอส เอ็กมาถึงแล้วค่ะตบมือ มโนเองนะคะ
ปลอดภัยผ่านออย
นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะ
แล้วก็ถ้าอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็ต้องการสั่งตรงส่งตรงไปให้ถึงต่างประเทศ
กำลังจะจัดส่งสินค้านะคะในล็อตนี้นะคะ แล้วก็มีตัวลาส
ทางเบนก็มีการจัดส่งนะคะ จะทำการ
แล้วก็
มาที่ไปรษณีย์นะคะ
ตัว ไอแอล Carnitine
แล้วก็ชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็จะแจ้งเรทราคาในการจัดส่งนะคะ
นะคะ ปลอดภัยผ่านอย.นะคะ
ไม่ว่าจะเป็น
แล้วก็ตัว
ประเทศต่างๆนะคะ
ไอแอล
แล้วก็จะทำการจัดส่งแล้วก็
ผิวขาวใสลดริ้วรอยนะคะ
บอกราคาน้ำหนักกล่องแล้วก็
ก็ตัวไอดีฟันเบนเดอร์
ราคาในการจัดส่ง
นะคะ แล้วก็นี่คือลูกค้านะคะที่
ให้เลือกว่าจะเป็นส่งแบบธรรมดาหรือว่าอี
ทำการจัดเคลียร์ให้กับลูกค้าแพ็คของเองเลยนะคะเรียบร้อยนะคะ
เอ็มเอสได้นะคะ แล้วก็จะทำการถ่ายเป็นสลิป ใบเสร็จนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันนะคะ
นี่เดี๋ยวทำการจัดส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะบุกไปรษณีย์ตอนนี้อยู่ที่
ค่ะยังไงถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ไลน์เบนซี่ยี่สิบสามได้ค่ะ
ไปรษณีย์นะคะเดี๋ยวทำการ
B E N Z Z E Y สองสาม
จัดส่งก่อนนะคะ
นะคะขอบคุณมากค่ะ
แล้วแล้วก็เพื่อการการงงเราก็จะแนบไปนะคะว่าตัวแอฟริกันลูกค้านี้ส่งอะไรบ้างนี้ส่งอะไรบ้างนะคะ เพื่อจะได้ไม่งงนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังในการสั่งซื้อแล้วก็แจ้งโอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะมิจฉาชีพมิจฉาชีพมันเยอะเนาะแล้วเราก็ต้องมีจรรยาบรรณในการจัดส่งสินค้าจริงๆนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณกสิกรไทยค่ะ เพราะว่าพ่อแม่ดิฉันก็ทำงานอยู่กสิกรไทยนะคะ ตอนนี้เกษียณแล้วนะคะ ไปละเดี๋ยวลงมาทำการจัดส่งสินค้าให้ให้กับลูกค้าก่อน สี่สามสาม ค่ะ แล้วก็ สามารถสั่งซื้อนะคะ ได้ที่ ไลน์ เบนซี่ยี่สิบสามนะคะ ชม ค่ะ แล้วก็สามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์แปดสี่ นะคะ หกหกเก้า เจ็ดแปดเก้าหก ศูนย์แปดสี่ หกหกเก้า เจ็ดแปดเก้าหก นะคะ หรือว่า ไลน์ เบนซี่ยี่สิบสาม B B E N Z Z E Y สองสาม นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันค่ะ ชอบไลค์ช่วยแชร์ บ๊ายบาย